อิหยังก็เอิ้นนกหยังนกเป็ดน้ำ
นกเป็ดนา
นี่ไก่น้ำไก่น้ำนักฆ่าสี่ศพนะคะ
นักขาซีศพ
อืม
หมายถึงอีหยัง
ฆ่า อ้าวนี่ดี วันนี้ฆ่าสี่ศพแล้ว
อ๋อวันนี้ก็สี่ศพไปแล้ว
เออ วันนี้สี่ศพไปแล้วนะคะ
นี่คือวิธีการ ถกขนไก่ เป็นไก่บ้าน
อืม
แม่นบ่พี่
อืม ใกล้บ้าน
ไก่บ้านมื้อนี้สิเฮ็ดหยังครับนี่
มันเนี่ย
แม่น
เอ้ยสิแกงใส่บัก
แกงใส่บักโตน
บักโตน แกงไก่ใส่บักโตน
อืมแกงไก่ใส่บักโตน
อืม วันนี้สี่ศพแล้ว
โอ้วันนี้สี่ศพแล้ว
อืม วันนี้สี่ศพแล้วนะโชคนะ โชคมาดูเด้อ่ะ
จะไปดู จะไปดูด้วยกันนะครับ
เออ
ไปดูกรรมวิธีในการต้มไก่ใส่บักโตนมื้อนี้เป็นงานหยังพี่
มันนี่
คือได้ต้มไก่งานพิเศษอิหยัง
งานพิเศษ จัดเต็มให้โชคชัย
โชคอนันต์
ใช่
โอ้โห
อ่าจัดเต็มให้โชคชัย
โชคชัย
โชคอนันต์
โอ้คุณโชคชัยนี่อยู่ขอนแก่นใช่ไหม เป็นแอดมินของดีเจอิสระนะครับ เดี๋ยวจัดเต็มให้โชคชัยโชคอนันต์วันนี้ ถามหาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็มาเจอ นี่คือการถ่ายทำวิธีการถกขนไก่นะครับ โดยทีมงานดีเจอิสระนะครับ มาทั้งบ้านแม่แย่ทั้งน้องหน้าดีเมื่อนี้ก็แม่แม่ๆมากันหลายคนมากหน้าหลายตาเดี๋ยวพี่แห้งกำลังถกขนไก่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวจะไป แล้วก็จะไปลนขนไก่ตี
ดู อืม
ลนขนไก่อ่ะไปเบิ้งน้ำกันครับ ไปเบิ้ง
โชคชัยโชคอนันต์มาเสร็จ
อืมล่นขนไก่วิธีลนขนไก่
ไก่ออกซะละไก่แรงนี้ได้อนะ
วันนี้กับข้าวในเรื่องเรื่องของไก่ไก่นะฮะไม่ใช่เรื่องของกล้วยๆนะครับ เป็นเรื่องของไก่ไก่นี่ขอคั่วครับนี่กำลังนี่คือวิธี
อืม
นี่คือวิธีจากที่ถกขนไก่มาแล้วก็จะมาขางไก่
บน
เอาไก่มาขางแล้วก็ล่นล่นใส่เตา เตาบ้านเฮ้านี่แหละครับ เตาถ่านนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการชำแหละในลำดับต่อไปนะครับ ช่วงต่อไป โอ้แสดงว่ากุกฝีมือดีแต่มื้อนี้กุกฝีมือดีบ่พี่
อืม
โอ้ย <laughs> ตอบฮือเลย ก็ใช้เวลาถกขนไก่ประมาณห้านาทีนะครับ เพราะว่าฝีมือนะครับ ผู้ลางคนกับส่วนสีแล้วเลยถกขนไก่แต่มันไก่หน่อยแล้วเลยถ้าเป็นเป็ดทั้งจัง ถ้าเป็ดเนี่ยใส่ใส่เวลาโดน
สามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงว่าสั่น
อืม
พ่อครัวเพิ่นว่านะครับโดยพี่แห้งนะครับ วันนี้เป็นพ่อครัวนะครับ นักฆ่าสี่ศพว่าท่านปู๊วันนี้ตายไปแล้วสี่ศพอืมบ่ธรรมดาครับ นี่คือการลนขนไก่นะครับ ที่การล่นล่นขนไก่
มา มาทำ
ล่นขนไก่
เราจะจะให้โชคชัย
อ่า
โชคอนันต์เอาไป ใช่ไหม
วิธีลนขนไก่
อืม
อะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปดูการชำแหละนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ มาดูวิธีสับไก่นะครับ ช่วงนี้ นี่คือขั้นตอนการสับไก่เพื่อจะไปต้ม
ของใครครับอ่ะอันนี้ชื่อย่าอะไรครับ
โอ้
ไม่ใช่ชื่อย่าแห้งอ่ะ อันนี้คือ
ป้าป้าป้าแห้ง
อันนี้คือเชฟนะฮะ
เชฟ
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะ กระทะทองแดงหรือกระทะร้อน
กระทะ กระทะเหล็ก
กระทะเหล็ก
เชฟกระทะไหม้
นี่คือเชฟกระทะเหล็ก
เออเชฟกระทะไหม
นะครับผม
อู้
ตัวนี้จะย่างนะ ตัวนี้จะย่างเอา
อ๋อตัวนี้จะย่างนะครับตัวนี้จะ
มาดูครับ
เออ
ไปย่าง
คุณย่าทำอะไร
เออ
ตัวนี้จะไปย่าง
อันนี้จะย่างเอา
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่
อ่า
จะไปย่าง
อืม
ย่างไก่ วันนี้ได้กินย่างไก่แล้วก็ต้มไก่
อืม ใส่บักโตน
โอ้ ต้อนรับแอดมินโชคชัยสุดยอดเลยนะครับ วันนี้
อืม
งานต้อนรับที่ไม่ธรรมดา
โชคชัยโชค
และเอ็กมินชื่อคนนี้ชื่ออะไรครับ
อืม
เอ็กมีคนจริงอ่ะเขาชื่อจริง
เจสซี่
สี่
อืม
แล้วคนนั้นนางรำที่อายปิดหน้าแล้วอะ
อันนั้นอ้วนซี่
นางลำเชีย
อ้วนสี่
ชื่อเหมือนฝรั่ง
อืม
อ้วนซี่ขี้เต็ม
อืม
แล้วคุณย่าแยะทำอะไรครับไปไปดูไปสัมภาษณ์
เออเอื้อน
ดูนี่คือวิธีการชำแหละไก่นะครับ
คุณย่าแยะ ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์
นี่ก็เป็นตับ
อืม
อุ้ย
ใส่
นี่ก็เป็นกึ๋นแล้วก็มีไส้
อืม
อู้น่ากลัว
มากกว่า
แล้วก็จะไปย่าง
อืม
หัวใจไกล
อะ
อืม
ไปดูคนนั้นเขาทำอะไรครับ
ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามในช่วงย่างกันแล้วกันนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วย่างไก่ย่างไก่ย่างไก่โอ้เป็นตาแซ่บแท้ใส่โอเกลือเถอะพี่
อ่าเกลือท่า
โอ้ไก่ย่างเกลือท่า
อย่างบ้านนอกเฮา
นี่ครับ ย่างบานๆถ้ามีหมดแดงใส่นี่มันจังเลย
อืมเอาใส่สูบเนาะโยะใส่
หมดแดงกัดอะ ใส่หมดแดงนี่แซ่บเลยแหละครับนี่
นี่นะเออ เออ
หลังจากที่ชำแหละเรียบร้อยก็
อืม
ขึ้นเตาย่างแล้วครับนี่
อืม
เดี๋ยวเจ๊น้อยก็ได้กินครับพริกอีกประมาณจัก
เพิ่งชั่วโมง
สิบ เครื่องชั่วโมงว่าสั่น
อืม
กุกกันว่า
อืมมันต้องสิสุกตัว
เชฟกระทะเหล็กบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้รับประทาน
อืม
อ่ะ ติดตามตอนต่อไปครับในช่วงรับประทานด้วยกัน โอ้สุกแล้วนะครับผ่านไปประมาณสามสิบนาที
อย่าพูด
เบิ้งที่ละโอ้ก็เป็นตาแซ่บพักแท้
หอมอู้
กลิ่นหอมด้วยกำลังพลิกกลับด้าน โอ้
ปลาไหลหาย
นี่คือย่างไก่ ย่างไก่บ้าน
โอ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนไหม สุดยอดเลยครับ
ปลาไหลอ่ะ
โอ้ มีปลาไหลโคกด้วย โอ้ ไม่ใช่ปลาไหลโคก ปลาไหลจริง ๆ
ปลาไหลนะ
อืมจะจะสุกแล้วครับ โอ้ หอมหอมอืม น่ากินซะเหลือเกิน ชื่นใจจริง ๆ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่พาข้าว ภาษาบ้านเราคือผ้าขาวภาษาอีสาน
ครับผม
โอเคนะครับ
น้องนี่นี่โลก
กำลังหนึ่งข้าวสวยครับนี่หนึ่งข้าวเหนียวว่าเป็นข้าวสวย <laughs> แต่มันก็สวยอีหลีครับเมื่อนี้สวยแล้วหนึ่งข้าวนี่ข้าวร้อนๆโอ้ยอายทวนๆนะครับ นี่คือวิถี
ชีวิตบ้านนอก
แบบบ้านๆชีวิตบ้านนอก ชีวิตแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา
เป็นแบบพี่แบบน้องกัน
นะครับ กินกันแบบพี่น้องนี่แอดมินกำลังส่องนะครับแอดมินกำลังส่องข้าวกำลังจะสุกนะข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่อายทวนๆเลย
ปิดจะไปเปิดใจ
จะฝ่าวเถียงกันว่าท่านได้ปีด
ไปปิดไว้จะไปเปิดไฟนั่น
นี่คือการ
โชคเอามีดมา
ต้มไก่บ้าน ใส่บักกะโตนบ้านเฮา
ถ่ายถ่าย
ของแสบ
ถ่ายถ่ายหน้าคนนั้นเลยครับ
อีสาน
เขาปิดหน้าแล้ว
นี่คืออาหารที่สุดฮิตสุดฮอตของแอดมินโชคชัยชอบเสียเหลือเกิน
ดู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 อันนี้คืออะไรเอาเอามาโชว์เอามาโชว์
ของแซบนะครับ โอ้บ่ธรรมดาครับเดือดวะวะวะ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่กับเขียง
โอ้อันนี้
โต้ง
อะไรนี่ครับนี่ อะไรครับนี่
ปลาไหลครับ
นี่คืออะไรปลาไหล
ปลาไหล
โอ้ปลาไหลปลาไหล
เขียง
บ้านไหน
ปลาไหล
ไอ้มีนเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
กำลังต้มนะครับกำลังเดือดเลยนะฮะนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ต้มไก่ใส่บักโตน
ถ่ายบ้านใหม่ไหม
พี่พี่จะเอิ้นเย็บพี่เขียง
นี่แสบ
สวัสดีครับ พระมารดา พระแม่ปิ่นทองมาแล้วครับ วันนี้
และและใครตัดผมอยู่อ่ะ
โอ้ อ๋อใครตัดผมอยู่อ่ะ โอ้
อันนี้คือใครครับ
พระมารดารู
นั่นน่ะ อันนี้คือใครครับ
พระมารดารูรู
อันนี้คือใครครับเสื้อนั่นน่ะ
อันนี้ก็ ย่าไง
จ้าชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร ถามย่าดิ ย่าชื่ออะไร
เยะ
แยะย่าแยะใช่ไหม
แล้วคนนี้ชื่ออะไรอะ
กำลัง
คนที่ถือกล้องอยู่เนี่ย
กำลังสับมะละกอตำบักหุ่งมื้อนี้งานบุญเป็นบุญติแม่
เอานั่นไม่ย่าแน่ตักน้ำไม่ย่าหน่อยเนี่ย
เขาว่าคน ถือกล้องอยู่ชื่ออะไร
โอ้ตักไม่ได้
เอามาละเจ๊กตักน้ำไม่ย่าแน่อยู่ไหน
วันนี้เป็นบุญลงควง
อยู่ในถังนั่นน่ะ
แล้วคนที่ถือกล้องอะชื่ออะไรอะ
นั่นอยู่ใน ขันอยู่ในนี่ละนี่ ชื่ออะไร
คนที่ถือกล้องชื่ออะไร
แกะยังไง
เจ๊บอก
แกะบักทั่ว
นี่ละตักมาลูกละ
คนที่ถือกล้องชื่ออะไรครับ
เอาเราทีมงานเดียวกันยังมาถามกันอยู่เนาะ
มันนี่ลูกละ
ชื่อชื่ออะไรนะหน้าปลากระป๋อง
หน้าปลากระป๋อง ว้าย น่าเกลียดทำไมตั้งชื่อให้อย่างนั้น อันนี้คือ หอย
หอย
กำลังจะต้มนะครับ เป็นหอยขม หอยขม
ย่างเอา
หอยขมนะครับ
ผู้ไหนบ้านบ้าน
ตายเพิ่นเขาขาไก่ขาหมู
แอดมินแอดมิน
ผู้ใดว่าขาใจ
เขามาคม
ไม้บ้านนั้นนะไปบ้าน
ถ้าผมเขาเกลียดเขาก็ไม่กิน
เอาไปขาย
มันอยู่ห่างบ่มีผู้ต่างก็บ่ได้กิน
เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นเบิ่ง
บางโลกไม่ว่าอยู่
อันอันนี้แนะนำ
แน่นอน
ขาวอาฟ้าอยู่หัวใจ
ตัวนะครับอันนี้คนนี้ชื่ออะไรครับ แนะนำตัว
อันนี้พระแม่ปิ่นทอง
และคนนั้นนะครับ
เอาคุณยาย คุณยายชื่ออะไร
แล้วคนที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ย่าเท่า โอ้อันนั้นอึ่งครับอึ่งอันนั้นอึ่งอึ่งเผา
เดี๋ยวผมไปกินน้ำกันแล้วครับผม
รู้รู้จักอึ่งเผาไหม
รู้จักครับ
เอามาดู คุณแม่ คุณแม่ลูลูตัดผมโอ้มื่อนี้คุณครูยากตลอดเลยแต่แต่เศร้าจนว่า
แต่อันนั้นไม่
ป้าดตัดออกแล้วสิพวกผู้ดีเปิ้นเบินซะเดือแม่
เบิดอยู่หั่น
เบิด <laughs> เบิดอยู่หันพะนะ
อันนั้นรถใครครับ
เตะเขาโกอยู่ของตับเลยทีแม่
โอ้พูดดีๆหน่อย
เตะเขาโกเลย
อันนั้นรถใครครับจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะรถใคร
ตายแล้วก็สวย ไหน
นู่นอ่ะ สีสีสีครีมอ่ะ
ไหนสีครีมตัวไหน
ตรงนี้ตรงนี้มา
ตัวไหนคันไหน
นี่
เอาแต่ใจไปเลย
รถไฟจอดอยู่นู้น
อ๋อ มันย้อนแสงด้วยนี่
รถใคร
อ๋อ อันนี้รถใครรถคุณครู รถแอดมินโชคชัยตัวนี่ไหม
ใช่ครับผมรถเก่งครับ
โอ้โห มารถเก๋งเนาะ โอเค มารถเก๋ง มารถเก๋ง
น้ำอะวางอยู่นู่นวางอยู่เตียง อันสีชมพู อันสีชม
มันเอาไปแล้วหาไปกัน
จะรถไปหอดบ้านให้หลานเหรอ
มันตั้มจุดเริ่มต้น
ชิว
นี่คือคุณแม่ลูลูนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เอายกคืนในมือนั่นนะสวัสดีครับ นี่คือคุณพ่อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตี
มาทางโอ้ คุณแม่ตัดผมตัวนี้แหม่สิเอาลอคือสิเอาสาวก็เก้าแม่
เอาสาว
โอ้ยอ่อนซ้อน
สาวที่สองที่หาที่หก
โอ้สาวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าคือสิเอาหลาย นี่คือช่างนะครับ เป็นคุณครูอยู่ขอนแก่นครับมื้อนี้พาคุณโชคชัยโชคนั่นมาเยี่ยมคุณยาจมหาอย่างกับจมหาปลาเฮี้ยงเตะ
ไปไหนโง่นี่เข้างามตัวเราไหน
ผมว่าติดติดตามชีวิตปลาเฮี้ยงอยู่นั่นบ่ทันได้ติดตาม
เออ ว่าว่า คุณว่า
นี่คือ
นอนวะล้างได้ก็นอนก็สิวางแต่
คุณครู ชัยยานะครับ ปกติกับมาแวะมาเยี่ยมคุณแม่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่นมาก็มาตัดผมให้ผู้เฒ่าผู้แก่โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับ มาเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บริการให้ฟรีนะครับ นี่คือวิถีนี่คือจริงๆ อาชีพตัดผมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ สามารถเป็นอาชีพได้ แต่คุณครูมาก็มาตัดให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกให้หลานบ้านเฮานี่ละตัดผมน้ำกันนะครับ
ที่ตัดให้ลูกไส้ดีเจไปแล้วผู้หนึ่งหัวหนึ่ง
โอ้ตัดให้แล้วอาขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
งามบ่หุ่นนอนรับแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนี้นะครับ มาทางพี่บ่ได้คุณแม่ล่าล่าครับพี่น้อยอยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ คุณแม่ล่าล่าครับแม่นพี่น้อยเฮ็ดอีหยังอยู่น้อนี่เนาะ
เบิ่งคลิป้
โอ ยเบิ่งคลิปอยู่
นี่แม่นบ่
เบิ่งคลิป
เออมันผู้เฒ่า
เบิ่งคลิปดีเจอิสระติ
แม่น
ฟ้าคือดีแท้พี่น้อยสวัสดีครับ พี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ลาลา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าเราผู้ดีแต่คุณแม่ลาลา
เออผู้ดีตัว
อ่าคนสวยอ่า
ผู้ดีคักแท้
เตือนไปเบิ่งเรื่อย
อื มพอดีเพิ่นกำลังเบิ่งคลิปดีเจอิสระกับบ่าวตุลุอยู่ครับ พอดีลูกชายมาเฮ็ดให้เมื่อกี้นี่
ของเฮ็ดไปแล้วบัดก็หมุนจิ้วๆจังซี่บัด
เพิ่นก็เลยเบิ่งนั่น
ๆเน็ตบ่แห้งกับหมุนนั่นล่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง
หมดติ้วๆ เอานี่คือวิถีบ้านเฮาครับ
เจ้
พี่น้อยกำลังตำตำผ่าขาวมาติพี่น้อย
ผ่าผ่า
ครับ
ผ่าน้อย
ผ่าน้อย
พันคอ
ผ่าพันข้อ
ผ่าพันอ๋อผ่าพันข้อนะครับ นี่คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ แถบอีสานบ้านเฮาเลยครับ นี่คือนะครับ ขั้นตอนในการตำผ่าน้อย ใส่เวลาโดนนี้เลยครับบ่เป็นธรรมดา ส่วนสิมาเป็นส่วนสิมาเป็นผืนนี่กรรมวิธีมันหลายขั้นตอนนะครับเนาะ
โดน โดนนี่ได้ได้ได้สองเดือนแล้ววะ
ครับ โอ้
เพื่อนนี่ได้สองเดือนแล้ว
สิสองเดือน สิบ่แม่นเดือนสิบ่เข้าเดือนสามค่อยลงมาบ่อยเข้าเดือนสี่แต่พี่น้อยจังสิแล้ว
พูดแล้ว
เอา
ค่าตาฝนนะ
ถ้าแต่ฝนฝนตกคัก
ว่าตู้รู้เว้าหยังนี่คือดังค่อยคักแท้
โอ้คุณแม่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ครับ เบิ่งคลิปดีเจอิสระกับ
เขาเสียงอย่าของขึ้นตัวเนาะ
บ่าวตุหลูอยู่ครับนี่บ่ธรรมดาครับ โอ้ ติดตามลูกชายขอบพระคุณมาก ๆครับ
คุณแม่ละล่ะติดตามลูกชาย
อืม
อืมคิด
ที่
อืม
แล้วนางมะนาว
นี่แหละครับ แม่ลาลา หลายท่านก็อยาก อยากจะเห็นหน้าคุณแม่ลาลา
โอ้ยจะมาทายแม่ปานนั้นนี่อีโอ้โหคนเดียวเห็นแม่อยู่
คุณแม่ดูอืม คนสิเราเห็น เห็นแล้วมื้อนี้ได้เห็นแค่เห็นทั่วโลกแล้วบัด
แม่ งเฮ็ดจั่งใดเอามาสร้าง
ผู้ใดเปิดเบิ่งก็ได้เห็นแล้วผมสิลงมื้อนี้ล่ะนี่
โอ้ย ความผู้หายของแม่ที่มาโชว์
วันนี้ก็แอดมินก็ติดตามผมนะครับแอดมินโชคชัยโชคอนันต์แอดมินโชคชัย
เนี่ยใส่เบิ่งกันไหนแม่เบิ่งกันไหน แม่เบิ่งแม่เบิ่งก่อน
อะไรครับผม
ให้แม่เบิ่งในหันแม่เอาเนี่ย
ยังยังดูไม่ได้แม่ ผมกำลังถ่ายทำอยู่
เอา ที่ไปสั่นทาย
อันนี้มือเศร้านี่ แอดมินผมนี่ขี่จักรยานไปวันนี้มาสูบยางยางแตกพะนะน้ำหนักประมาณสามร้อยกว่ากิโลแอดมินผม <laughs> คากิลีแอดมินโชคชัยมาย่ำเลยเดี๋ยวนี้ขี่
สามร้อยกิโลไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขี่เก่งแล้ว แสดงว่าขี่เก่งแล้วใช่ไหมโอ้ขี่เก่งถึงขนาดว่ายางแตกยางระเบิด ไม่ธรรมดานะครับ นี่จักรยานแอดมินผมเลยครับนี่คนที่ถีบไป หาทีมงานให้ผมหาผู้ติดตามให้ผู้ใดคนซอยคนไปทางขอนแก่นอะขอบคุณแอดมินโชคชัยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ได้ซ่อมยางแตกนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย ตั้งโต๊ะแล้วนะครับ โอ้ยิงไก่เป็นตาแซ่บพักแท้อันนี้แกงไก่ใส่มะกะโตรนแอดมินว่ายังไง น่าแซ่บไหม น่าจะอร่อยนี่คือผัก คือกล้องเขาครับนี่ข้าวสวยครับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับนี่ม้วนข้าวสวยข้าวเหนียว <laughs> ข้าวหนึ่งสวยก็เลยเอิญข้าวสวยปลาเป็นแซ่บแท้อะเรามารับประทานข้าวด้วยกันวันนี้ กับแอดมินโชค มามาคุณครูมามากินข้าวด้วยกันครับ
ก็ถ่ายบ้านใหม่มันก็ทันอยู่ถ่ายแป๊บเดียว
มันต้องเป็น story ดิ
เออถ่ายแป๊บเดียวก็ได้
ไม่ไม่ต้องเอาคอนเทนต์ใหม่
ใครกันไปตายบ้านมา
โอ้
เจียวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไก่ย่าง
เจียวกัน
ยโอ้ย
เจียวพริกผง
เป็นตาแซ่บพักแท้
ตรงนู้นส้มตำก็ยังยังตำเสร็จ แล้วก็จะเอามาเสิร์ฟถ้าตำเสร็จ
อื
ส้มตำ
มกับข้าวดูกับข้าวครับ
แต่เดี๋ยวโชคอันนั้นก็ต้องหอผม ได้โชว์อันนั้นก่อน
ปิ้งไก่เป็นตาแซ่บพักแท้
อืม
โอ้ มีผักด้วย เอา
ยอมนี่ตำบักหุ่ง
ฝั่งตรงโน้นก็เป็น แม่แม่นางคนละผ้าเลยบุ
ตำแล้วแล้วตำอยู่
นี่คือเชฟกระเทะ
แม่แม่พะนะ
เชฟกระทะเหล็ก หายาก
นี่กระทะเหล็ก
โอ้บรรยากาศ
เรียกกระทะใหม่ถ่ายตรงนี้บ้าง
พี่น้อยกินยังพี่น้อย
ไก่
โอ้ยกินไก่อะ
หายตัวกินไก่หน่อย
ลุยครับ
นี่ตัวกินไก่
ถ้ากันเฮ็ดหยังเนี่ยปลา
ลุยครับลุยลุยลุย
เอาให้หน่อย
กินด้วยกัน
โอ้ยเอ้ยไก่ไม่ถึงหืมว่าเอาดอก
เอา
มากินน้ำกันบ่เนี่ย
บ่ถึงไก่บ่ถึงไก่
พ่อเอาไก่ให้หน่อย
โอ้ย
เอาไก่ให้หน่อยพ่อ
บี มาให้มันทั้งเนี่ยไก่เถอะ
เอาบีบีบีไฟบีไฟบีให้
บีบีบี
ให้แอดมินด้วย
โอ้โห
โอ้โหไอโชว์ทำไมได้ปีกนึงอะ
อ๋อเจียว อืม
เมื่อเช้าก็กินไก่ทอด เที่ยงมาก็กินไก่ย่าง
ครับครับครับ มันไม่มีขาตั้งเนาะ
อยู่อยู่อยู่ในบ้านหลังนี้ประมาณสิบกว่าคนอะ
อืม อืม
มันร้อนอะสิบสองคน
ร้อนไหม
ข้าวเหรอ
มันฮ้อน
อร่อยไหมแอดมินโชคอร่อยไหม
มันร้อนอะ
ร้อนแต่อู้ <laughs> จับให้ดูมี
เอาไม่ย่างอีก
เออฮ้อนฮ้อนฮ้อนอืม
ถ่ายอยู่หรือทำอะไร
นี่คุณครูนะครับ กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับบ้านมาเยี่ยมคุณแม่นะครับ เป็น เป็นลูก เป็นลูกตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดี แล้วก็มีหลานที่น่ารักด้วย นี่ลูกชายของคุณครูนะครับ แอดมินโชคชัย <laughs> ยิ้มอืมพี่นางมากินเถอะ
เออกินก่อนเลย
แก้ปะคัน
เชฟ
กินมองหันเนาะ
แก้ปะ
ฮะ
แก้ปะ
คุณตามมาแล้ว
ส้มตำมาแล้ว
ส้มตำมาแล้ว
แบ่งแบ่งแบ่ง
เชฟกระทะเหล็กขึ้นมา
เก็บกระทะเหล็กไม่มาเก็บกระทะเหล็กให้
อืม
ลูกหลานกินก่อน
เชฟกระทะเหล็กไหม
นี่ส้มตำนะครับมัน
เชฟกระทะเหล็กกินทีหลัง
ลองดูดิ
อืม
ได้ไหม
สุดยอดเลย
อืม
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
สัตว์อือ
นี่คุณแม่นะครับคุณแม่
เอาเอามาหลาย เอางับไปข้างล่างเถอะ
แซ่บหลาย
อ๋อ
ครับครับ
แซ่บแล้วไส้หมูแดง
ลองเอา
เจ้าเพชรบอกครับไหม
เดี๋ยวปะ
โชคกินบ่ได้คิดว่าเอาลองเบิ่ง
ชอบชอบกินเผ็ดไหม
ของปวดมาเลยเหรอเผ็ดมาม่าเผ็ดหนูชอบขนาด
เฮ็ดได้กินน้อยแม่เทียบ
ใคร ไม่ถึงนะ
คุณกู้กับสิกลับมือแรงแม่นเหรอ
เผ็ด โอ้สวมแล้วกัน
อ๋อ
เอาน้ำเปล่าหน่อยขวด
แล้วจักหน่อยก็สิให้ส้มสร้างมาติดโซลาร์เซลล์
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ที่แรกก็ว่าสามหมื่นเราไปว่าขึ้นไปฮอดสามหมื่นที่
คั่วบ่เผ็ด
มันคอ
เลือดโทษถามน้อง
ลวกลวกให้หมดก็ตึก
เนาะเอาตามนั้นเหรอพี่อืมแซ่บแซ่บแซ่บอืม
ก็เป็นนิดเดียว
ผู้ใดตำบักฮวง
อีเล่
ผู้ใดตำบักฮวง
อีเล่
คือแซ่บแท้
แซ่บคักแซ่บแน่เลยแม่
เฮ้ยสุนัขหมาป่า
ไม่อร่อยก็รู้ไปสองช้อน
ผัก
บอก
หมี
ผมที่รถห่อละอันสิบ
หมี
อืม
พาสุนัขหมาป่านะครับพาสุนัขหมาป่าหน่อย
บาทใส่เบิร์ด คิด
รสผมชูรสความใจอะ
คิด
อืม
บอกว่าเด็กตำวงเล็บ เด็กปั๊ม
พาสุนัขหมาป่ามาเนี่ย
กับข้าววันนี้แซ่บพักดีครับ
สุนัขหมาป่า
ต้มไก่ฝีมือคุณแม่ ของคุณแม่แยะทำโอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
เอาแม่มากินใช่ไหมกินของกัน
เนี่ยสุนัขหมาป่าดู
น้องหาเปล่า
เนี่ย
เอาออกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยหมาป่า
มันตัวใหญ่สิ
จับหมาสองตัว
ปล่อยไปซิ่ว
สามตัว
เอาน้ำเศร้าถ่วมไว้กับกู้อยู่ขอแจ้ง
เศร้าแล้วยุบแล้ว
อืมครับครับแม่ความหลายเติบตัวเนี่ยมันบอกเห็นในคลิปนั่น
มันหลายหมองหลายหมองมันลุกหมองไหนมันลุกหมองไหน
เดี๋ยวร้องเพลงกันดิร้องเพลงชอบใครอะเออชอบใครอะ
อ๋อพื้นที่มันต่ำ เห็นแต่ในข่าว
ไข่อยู่ไหน ไม่มี
ชอบไข่ร้อนๆอะ
อยู่หนองจอหองแต่กี้ท่วมครึ่งรถ
ไม่ต้องมี
ชอบไข่ร้อนๆอะ
นี่คือบรรยากาศ
ฮะ
การรับประทานอาหารครับ
รอก่อนรอก่อน
แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเบิ่งกับเขาวเลยครับ โอ้ย
แบบ
ย่างไก่
เดี๋ยว
ไม่ถึงไม่
ส้มตำอันนี้ แกงไก่ใส่บักตวนบ้านเฮาเบิ่งแอดมินโชว์พุ่นนะครับเพิ่นกำลังซอย อร่อยไหม โชคอะสุดยอดเลย
ลองดูหน่อย
โอ้โห สุดยอด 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 แซ่บอีหลี
เข้าไปกล้องนั่น
เอ็ดขึ้นสวรรค์
เพชรขึ้นสวรรค์เต้
น้องโชคมาติดตามเนาะกล้องสองอันนี้กล้องสองอะ
อืม กับข้าวอืมนั่งเลยอืม
คนแก่ก็กินอยู่ส่วนคนแก่
อืม
คนไม่แก่ก็กินอยู่ส่วนคนไม่แก่
เออ
ห้ามมาใกล้ดิ
เฮ้ย
แล้ววงคนแก่
คนแก่ครับ
ฝั่งโน้นเป็นพาข้าวของคนแก่พะนะแอดมินชัวว่า
สุนัขหมาป่า สุนัขหมาป่า
อยากรู้ไปทางไหนบ่เห็นไหม
มีเรื่องไม่แล้วบัตรอันนี้เจ้าอยู่เนี่ย
สุนัขหมาป่ามา
ผัก อืม อันนี้ผักอะไรเนี่ย
กันจอง
ผักคันจวง
ผักไผ่
ผักพาย อืม ฟังเสียงยำที่พี่น้อง <laughs> แซ่บเลย
ผักแห้ว
คลิปนี้มีโอกาสมาที่บ้านคุณแม่นะครับ คุณแม่แยะครับพอดีคุณครู่เพิ่นกลับมา
ผักแพรว แกงอึ่งใส่ผักแพรว
เสาร์อาทิตย์ ครับ น้องโชค อืมครับครับเผ็ดไหมส้มตำเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าตามติดชีวิตปู่โฮง
ตามติดชีวิตปูฮง
ทำอะไรเนาะ ทำอะไร
ก็อยู่น้ำตาลไง
ไปไปกดกันแท่นาเดี๋ยว <laughs> ปูฮงไปกดกันแท่นา ไปถมกันแท่เดี๋ยว
กูคงจะออกพรรษาแล้วสัปดาห์หน้า
แกนแต่พ่อผมออกพรรษา
ไอ้ถือว่าหมาป่ากับถูใช่ไหม
ต้องสัมภาษณ์ปู่ฮง
ก็ใครเข้าไอ้
ช่วงที่เข้าพรรษาเป็นยังไง
เอาขวดน้ำสีชมพูไปไหนอะ
ทุกคน
ได้หน่อย
เฮ้ยอันนี้แหละกินไปก่อน
อืม
แล้วค่อย
เอาย่า
เฮ้ยอย่าไปใช้ยาก
ลุงแปง
แซ่บหรือ
แสบพัก
ครับครับ
แซ่บแซ่บหลาย
ข้าวหวาน
คือบ่ตักให้เขาล่ะแม่คือบ่ตักให้
อืม
เฮ้ยปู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 ถ่ายถ่ายปูไม่ใช่ปลา
อื้อหือไก่ย่าง
ปูปูปู
ไก่ย่างแบบบ้านๆ
อ๋อ
อืมส้มตำฝากด้วยนะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
เอาบักหอยจิ้มตำบักหู
อ่าบอกหอยมาแล้ววันนี้โอ้มาเนี่ยเอา
หมออ้วน
หอยจูบอะแอดมินอ้วนสวยอย่างเดียว
นาลูกไปใส่รู้ไหมจริงเหรอ
เอาไปใส่อะไรไม่รู้อะหอยนี่หอยนะครับอืมหอยขมหอยหอยหอยจูบ
อุ้ย
มันแซ่บเลย
หอย
หอยแซ่บ
เอาอะไร
โอ้
จิ้มเป็นเปล่าวางนั้นอืม
ได้ยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
กินยาก
ไอหมีมันหิวอะ
อืม
ช่วยติดตามด้วยนะครับ
กินโลดเขาก็กินน้ำมันเนาะ
ช่องดีเจอิสระ
เอ
กับแอดมินโชค
๊
โชคชัยโชคอนันต์
อยากอยาก
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ